พบกับแอมอีกแล้วนะคะ คันนี้เลยค่ะ แนะนำเลยเป็น Hino Victor ห้าร้อย นะคะ สามแปดศูนย์ แรงม้าปี หกสิบ ค่ะ คันนี้เป็น นี่ สิบล้อหัวลากค่ะ แอมบอกเลยว่าคันนี้ราคาเบาแน่นอน แจ่มมาก มาดูที่หน้ารถกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นโฉมใหม่เลยเพราะเราทำสีมาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าด้านนี้ทำสีให้เหมือนกับกันชนเลยนะคะ เป็นสีเทาค่ะ และสเกิร์ตนะคะด้านล่าง เราทำเป็นสีขาวแล้วก็เขียนว่าวิกเตอร์ด้วยนะคะ สวยมากเนี่ยหนูบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนที่พี่ได้ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะว่าจะสวยขนาดไหน คันนี้นะคะพี่ๆเป็นปี หกสิบ ค่ะ มาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น กิโลเองนะคะ ยังไม่เยอะเลยนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยด้านในเนี่ยกว้างเลยค่ะ ด้านในเนี่ยกระจกไม่แตกนะคะ ไม่มีร้าวแน่นอน แล้วก็เบาะก็เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ อ่าเรามาดูด้านนี้กันเลยค่ะ ใช้ได้ปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุหรือแอร์หรือว่าเอ่อที่ใส่แก้วนะคะ ใช้ได้ปกติเลยค่ะพี่ๆ กระจกด้านหน้าเนี่ยไม่มีแตกแน่นอนนะคะ ถ้าล้างทำความสะอาดเนี่ยพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ แต่เราไปดูรอบคันกันเลยค่ะว่าจะสวยแค่ไหน นี่ค่ะบังฝุ่นทั้งสองด้านเนี่ยไม่มีแตกแน่นอนค่ะพี่ๆ เราดูแลให้อย่างดีนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ เป็นเหล็กที่เอาไว้ใส่ล้ออะไหล่นะคะ นี่แถมให้ไปด้วย คุ้มแน่นอนค่ะคันนี้เดี๋ยวเราไปเปิดราคาหน้ารถกันเลยจ้า สิบล้อวิกเตอร์คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะ แล้วก็จองวันนี้นะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะรถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม เท่านั้นค่ะ